หนูเป็นของหนูอย่างนี้แหละ จะต้องพูดอะไรให้เพื่อนหัวเราะสนุก
ไม่ได้แล้ว
อยู่ตลอดเวลา
ไมโครโฟน
แทรกนิดนะคะคุณหมอแทรกแทรกคุณเบนนิดนึง คุณเบนที่เขาไปนั่งอ่ะคุณปริญญาไป ฟังธรรมเขาก็ต้องนั่งให้มากขึ้นเนี่ยโอ้โห แนวคือเพื่อละอันนี้เขามานะที่จะต้องนั่งให้ได้มากขึ้นชัดมากเลยค่ะ
เอ่อขออนุญาต นิดนะฮะ คือ ตอนที่ผมบวชเนี่ยก็มีพระพี่เลี้ยง ก็ เล่าคล้ายๆคุณเป็นเล่าเนี่ยพระนั่งกรรมฐาน เห็นโครงกระดูกเดินมานะฮะ ก็ท่านก็คิดว่าท่านสำเร็จ ท่านก็เดินลุยน้ำดีไม่ กระโดดจากเขานะฮะเดินลุยน้ำก็จมน้ำ ท่านก็คิดว่าไอ้นั่นมันไม่ใช่ มันคิดเองฮะ ที่เห็นโครงกระดูกก็คิดเองท่านก็เล่านะว่าเป็นนั่นไม่ใช่แล้วท่านก็เปลี่ยนเลย นะ
ค่ะท่านเปลี่ยนเป็นอะไร
เปลี่ยน เปลี่ยนเป็น แบบปกติฮะ
ปกติ
ไอ้นั่นคือเหมือนกับก็เหมือนผมอะ ไปไหนผมก็เห็นหน้าผีเห็นอะไรเงี้ยก็จิตหลอนมันหลอนมันนะก็เลยลักษณะเดียวกันนะก็เลยคิดว่าถ้าท่านก็เลิกจริงๆนะท่านเลิกทางนี้เลย เดี๋ยวนี้ท่านก็ มรณภาพไปแล้วนะฮะ ท่านทุก พอออกพรรษาทีไรท่านต้องไปอยู่ป่าทุกครั้งอยู่เขาดูถ้ำ แล้วก็ทำแบบนี้ฮะ แล้วเป็นเรื่องสนุกไปเลยฮะเห็นนู่นเห็นนี่อะไรเป็นเรื่องสนุกไป ไม่ใช่เรื่องจริงฮะ ท่านก็บอกคิดไปเอง แล้วท่านก็ เดินลุยน้ำจมน้ำก็ ก็เลยเหมือนกับเรียกชาวบ้านก็เรียกสติแตกฮะ ก็ ก็หยุดไปทางนั้นไปเลยฮะ
ความจริงทิฏฐิแตก
สติไม่ได้มีใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ เดี๋ยวเรียนให้คุณเบนทราบนิดนึงเรื่องน้องดัชนะคะ คือน้องดัชเนี่ยไม่เคยแอนตี้ท่านอาจารย์เลย ไม่เคยเลยค่ะ เขาฟังธรรมของท่านอาจารย์ด้วย ฟังหลายแผ่นอยู่ค่ะ แต่เขาก็ อย่างที่เขาบอกว่าท่านอาจารย์สอน ไม่เหมือนใคร ใช่ไหมคะ ทีนี้ก็ แต่ไม่เคยบอกอุ้ยแม่นี่อะไรไม่ใช่ไม่เคยเลยนะคะ แล้วก็ยังเอาแผ่นไปฟังด้วย เพราะไม่แอนตี้เลยค่ะ แล้วก็จะเห็นความ เปลี่ยนแปลงหมายถึงพระธรรมก็ขัดเกลา แม่จะเป็นคนโทสะแรง เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยค่ะ นอกจากแบบ เมื่อเช้าที่หนูเล่า
อนัตตา
ค่ะ เพราะมันยังอยู่ใช่ไหมคะท่านอาจารย์ แต่ เหมือนกับว่าปัญญาก็มีความเข้าใจเพิ่มขึ้น เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือค่ะท่านอาจารย์ ในหลายเรื่องเลยค่ะ แล้วลูกก็เห็น เพราะเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีปัญหาในครอบครัว เพราะว่า ลูกก็มีโทสะ แม่ก็มีโทสะ ก็เดี๋ยวนี้ก็จะเข้าใจ ชีวิตมากขึ้น คือการที่เราเข้าใจพระธรรม ชีวิตก็เปลี่ยนไป ลูกก็ดีใจ ครอบครัวอบอุ่นขึ้นค่ะ ความเข้าใจกันมันมาจาก ที่เข้าใจพระธรรม เราเราก็เข้าใจอะไรหลายๆอย่าง ทีนี้แต่ลูกอ่ะเขาก็ยังไม่ค่อยเข้าใจธรรมะ เขาไม่เคยแอนตี้ เขาฟัง แล้วก็ที่เมื่อวานยังเรียนว่าเขาบอกว่า เมื่อไหร่แม่จะเลิกทำงาน เพราะว่าแม่บอกมาเลยแม่จะทำอีกกี่ปี แล้วแม่ก็ไปฟังเรียนธรรมะกับท่านอาจารย์เขาพูดอย่างนี้เลยค่ะ ทีนี้หนูไม่เลิกทำงาน เพราะหนูต้องการเจริญกุศล หนูไม่ค่อยชอบขอเงินใคร เนี่ยจะเรียนให้ทราบว่า เขาห่วงเรื่องพระค่ะ ที่เขาห่วงอ่ะ แต่เขาก็สงสัยว่า พระธรรม อย่างที่เขาถามใช่ไหมคะว่า อ่า อันนี้ถูกมันเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว ที่ท่านอาจารย์ตอบแล้วก็ บอกลูกว่า ก็สนทนากับท่านอาจารย์เลย ท่านอาจารย์มีคำตอบทุกปัญหา เนี่ยค่ะ ก็คือเขาไม่ได้ ไม่ไม่ปิดกั้นเรื่องเรื่องไปศึกษาธรรมะ แล้วก็ยังจะบอกว่า เนี่ยแม่รู้ธรรมะมากกว่าเขาอีกเนี่ยค่ะ
ฮัลโหล เรียนท่านอาจารย์ก็จะเหมือนกันหน่อยหนึ่งที่เข้าได้กับน้องดัสคือ พอคุณปริญญามาศึกษาธรรมะแล้วเนี่ยคุณปริญญาจะพูดถึงพระอะ พระอย่างเงี้ยทำไม่ดีพระอันนี้ไม่ดีเราก็โมโหทุกครั้งเลยเราบอกชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์ไปยุ่งอะไรกับท่าน อย่างน้อยเราก็กราบผ้าเหลืองอ่าอย่างเงี้ยก็เหมือนที่เมื่อวานน้องดัสพูดเนี่ยยังไงก็เรียนก็เรียนไปแต่ว่าอย่าไปยุ่งกับพระอย่าไปว่าพระ อันนี้ที่ยังแบบต่อต้านเอ๊ะไปเรียนตรงนี้แล้วทำไมว่าพระ ยังไงก็นั่นไงเหมือนกันคือเรายังนับถือพระยังอย่างน้อยยังคิดว่ากราบผ้าเหลืองอยู่ ก็ไม่ได้เห็นความว่า ว่าพระทำอะไรที่แหลกเหลวที่มันเยอะๆตอนนั้นยังเล่นเฟซไม่เป็นยังไม่ได้รู้ข่าวสารอะไรมากแล้วก็ไม่รู้พระธรรมวินัยเลย อันนี้คือปัญหาใหญ่ทำบุญต้องทำกับพระ ก็เคยได้ ได้เคยบอกไปแล้วว่าทำถึงขนาดว่าเทกระเป๋าต้องขายทองอ่ะ คุณปริญญาให้ทองหลานมาบาทหนึ่งแล้วเขาฝากไว้วันนั้นไม่มีตังค์เลยนะต้องเอาทองไปขายอ่ะเพราะว่าเป็นกฐินไงเขามาให้เป็นกฐินเพราะฉะนั้นเราเป็นเจ้าภาพกฐินเนี่ยเราต้อง บริจาคทำบุญเยอะกว่า กว่าคนอื่นน่ะ อันนี้ก็คือเทกระเป๋าแต่คือแบบเช็คมันส่งไปแล้วมันยังไม่มาไงเงินยังไม่เข้าวันนั้นไม่มีตังค์คุณปริญญาบวชอยู่ ทำไงเนาะก็เออถอดสร้อย ขายแล้วที่ร้านเขาบอกโหทองเก่ามากเลยเนี่ยเราใจไม่ดีเหมือนกันนะเอาทองเก่าเข้าไปขายแต่ว่ามันก็ขายไปแล้วล่ะคือจะเล่าให้ฟังว่ายังไงเหมือนแบบเราทำบุญต้องทำกับพระอะแล้วก็อย่าไปว่าพระว่างั้นเราก็เลือกวัดเอา ก็คือเนี่ยที่ที่หมายว่าต่อต้านเขาตอนที่เขาไปใหม่ๆอ่ะเพราะดูเหมือนเขาบอกว่าเออพระเนี่ยทำอย่างเงี้ยไม่ถูกนะพระอย่างนี้ไม่ได้นะอย่างเงี้ยคือก็เหมือนน้องดาสคืออย่าให้ว่าพระแล้วกันอะไรก็ได้อย่าว่าพระเนี่ยคืออย่างเงี้ย
แทบแทบทุกทุกเอ่อครอบครัวแหละพ่อของของพี่ก็เหมือนกันที่บ้านก็เหมือนกันเขาก็ไม่ชอบให้ว่าพระค่ะ เพราะเขายังไม่เข้าใจคำว่าภิกษุใช่ไหมคะ
แต่ต้องไม่ลืมนะคะ ที่ท่านพระศิวลีเนี่ย ท่านบอกว่าสมัยนี้น่าประหลาดน่าแปลกมากเลย มีแต่คนนับถือพระแต่ไม่นับถือพระธรรม น่าคิดมาก